โยมฟังเอาว่าอาตมาพูดมันเป็นยังไง
อืม ก็ ครับ ก็ ก็ตรงตรงครับ
ถ้าทางที่ดีโยมก็ปฏิบัติแล้วแล้วมันจะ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 เข้าใจในนั่นเลย
ใช่
อันนี้ก็มาสิบกว่าปีแล้ว แล้วเขาฟังอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยากให้มันออกไปแต่ถ้าอาตมาออกไปเนี่ยบางคนมันก็มาลบหลู่กว่าซิว่าสร้อยจะตายหมด
อยู่ อืม อืม
ว่าจะได้ปลาใหญ่ๆสักตัวเนี่ย น้อยก็ดูมีอะไรล่ะวัดวาโยมก็ดูมัน เป็นวัดที่มีชื่อเสียงที่ไหนไม่มีแต่ทำเป็นอย่างเงี้ย ทำอาตมาเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้อยู่แถวนี้เหรอครับ หรือว่ามาจาก ที่ไหน
จังหวัดตรัง
อ๋อ มาจากตรัง อืม มาอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอครับ
ไม่มาเวียนเป็นบางครั้ง
อ๋อ ครับผม อืมอืม อ๋อ สาธุครับ
นี่ในพอเข้ามาก็ได้ไลฟ์สด จะให้อาตมามาไลฟ์สด โชว์ตัวเอง ถ้าพูดโลกๆคืออายตัวเอง
คือ เรื่อง เรื่องที่ท่าน
แล้วก็ไม่ได้เอาธรรมะพุทธเจ้ามาขายอยู่ขายกิน
เรื่อง ครับ ตรงตรงเนี้ยมา
ว่าว่าพระอาจารย์แสดงธรรมแบบไหน จะไม่ยึดตำราอย่างนั้นแล้ว อาจจะมีเล่าเรื่องอย่างนี้บ้างความทรงจำเดิมเข้าใจที่ที่โยม
แต่ แต่มุมนี้ก็ ก็เป็นประโยชน์อยู่ครับ สำหรับผู้ที่
ใช่ อันเนี้ยเขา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 จะพูดว่าฆราวาสสอนธรรมพระอาจารย์ออกไปคลิปหนึ่งเรื่องว่าสอนธรรมแล้วมารับรองกันว่าเป็นพระอริยเจ้า
คือลิงก์กันระหว่างระหว่างพระไตรปิฎก
อ่าหัวเราะอะไรโยมก็หัวเราะอะไรมันใช่ไหมคือการที่โยมสาธยายธรรมเมื่อกี้ก็ถือว่า
มันมัน
เนี่ยเขาถือว่าเขามีความรู้แล้วเขาจะสอนคือหลงในรู้
อันนี้เป็นเพียงความรู้ที่เราได้เรียนมา
เขาคิดว่าเขาจะสอนแต่จริงๆเราสาธยายธรรมตามพระสูตรตามอะไรใช่ไหม
อืมใช่ใช่ครับ แต่มุมหนึ่งที่ในจันทูปมสูตรเนี่ย ซึ่งผมเห็นว่าเป็น เป็นพระสูตรที่ดีในการที่จะกล่าวธรรม วิธีการให้วางจิตก่อนที่จะกล่าวธรรม มันจะไม่เป็นโทษกับผู้กล่าวและผู้ที่ฟังธรรมแล้วมีผลตอบรับกลับมายังไงก็จะไม่เป็นโทษกับผู้กล่าวธรรม
อืม อืม อืม
เอาไฮไลท์ตอนที่วิธีการวางจิตก่อนแสดงธรรม
อ่า
ท่านบอกว่าธรรมเหล่านี้ที่เรากำลังกล่าวอยู่นี้ที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสรู้ดีแล้ว ผู้ฟังทั้งหลายที่กำลังฟังจงเป็นผู้รู้ตามธรรมเหล่านี้ แล้วปฏิบัติตามจนพ้นทุกข์เถิด เนี่ยท่านบอกว่าอย่างนี้ผมเห็นตอนนี้ขนลุกเลย
อ่า
นี่ไงวิธีการที่ท่านบอกว่าวางจิตอย่างไรในการแสดงธรรม
อืม
แต่อันนี้ท่านบอกว่ามีอานิสงส์ใหญ่แต่ธรรมที่เป็นมลทินเป็นไฉน
ไอ้ผู้ อืม
เมื่อผู้กล่าวธรรมอยู่บอกว่าธรรมที่เรากำลังแสดงอยู่นี้ขอผู้ฟังเนี่ยจงทำกิจของผู้ที่ ฟังธรรมคือสภาพของเป็นผู้ฟังเพื่อจะยกย่องอาจารย์ แล้วก็มาบำรุงอาจารย์ ยกตนเป็นอาจารย์เพื่อจะให้เขามาบำรุง นั่นท่านบอกว่านั่นเป็นความเป็นความเศร้าหมองของของธรรม
อ่า อ่า อืม
ในการแสดงธรรมสูตรนี้แบบนี่นะหลักการท่านให้ไว้
อ่า อ่า มันมันพร้อมตัวอยู่แล้วเนี่ย เยี่ยมมา
คือบริบูรณ์ในในจันทูมสูตรเนี่ยเป็นอะไรที่ไปเจอครั้งแรกนี่ไงวิธีการ
ได้ดี โยมโยมโยมได้บวชหรือยังไงหรือว่าเป็นผู้อ่าน
ยังยังครับยังไม่ได้บวช
อ่านชอบอ่านแล้วก็เลยเจอเจอเออทำมัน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 ได้ได้ความจะดีดีมาก
ชอบชอบชอบอ่านพระไตรปิฎก
แสดงอย่างเงี้ย แต่สำหรับอาตมาแสดง เรื่องสภาวะไปสู่ความหลุดพ้นเลย
สาธุครับ
ใช่ไหม ที่ฟังมาใช่ไหม
นี่เนี่ยผมนึกว่าพระอาจารย์แสดงถึงส่วนสุดแล้วแต่ว่ามุมของผู้ที่ยังก้อนก้อนยังหนาอยู่เนี่ยต้องกระเทาะ
ใช่ อ่า บางทีฟังพวกนี้มาก็จะจะจะได้ได้ดีแต่นี้พวกที่เรียนมามันไม่เป็นอย่างโยมไม่ได้ไม่ได้มีความเข้าใจอย่างนี้ เขาประเภทแบบพอเขาได้มีดได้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 เข็มก็จะไปแทงชาวบ้านเขา
อันนี้ท่านบอกท่านบอกโทษไปแล้ว
ใช่ไหม
หอกปากเนี่ยใช้ปากเป็นหอก
มันต้องน้อมเข้ามาแล้วให้สู่ความหลุดพ้นถ้าน้อมมามันก็เป็นมรรคเป็นผล
ใช่ครับ อืม
ทีนี้ไอ้ความรู้ที่มันหลงไปในขันมันเป็นขันนี้ก็ไอ้อย่างเงี้ยมันรู้แล้วมันไหลไปตามความรู้ไง
เป็น
มันไม่ได้มาเข้าใจว่าเออมันต้องมันต้องน้อมเข้าใจตัวแล้วต้องเห็นสภาวธรรม
ตรงตรงนี้ผู้ศึกษาต้องระวัง ครับ
อืม
ผู้ศึกษาต้องระวังเหมือนกันต้องหาสูตรที่เป็น
ใช่ผู้ศึกษาและผู้แสดง
ใช่ครับ เพราะตรงนี้คือเป็นความเศร้าหมองเป็นธรรมที่มีมลทินท่านใช้คำว่าธรรมที่มีมลทิน
คือตอนแรกๆเนี่ยเขาเห็นว่าพระอาจารย์ไม่เรียบร้อยพูดจาอะไรก็มือไม้ไปบางทีก็มีดุดันมีอะไรเขาก็ ประเภทแบบว่า สบประมาทในใจบ้างแล้วก็มีการเขียนสบประมาทบ้าง แต่พอเห็นพระอาจารย์แสดงเรื่องมันเป็นธรรมเรื่องหลุดพ้น
อืม
แล้วก็เน้นเรื่องสภาวะเรื่องอะไรก็เขาก็มาขอเข้ามาทีหลัง
อืม
พระอาจารย์ก็บอกว่าในส่วนที่เป็นอดีตเนี่ยเราแก้ให้ไม่ได้แล้ว
แต่ตรงนี้เขาเขาก็ทำทำคือ
ขอเป็นพิธีกรรมก็ทำไม่ได้แล้วเพราะว่าศาสนาเราไม่ใช่การอโหสิกรรม
ครับ
มีอยู่ทางเดียวคือเธอต้องนิพพานทุกอย่างก็จะอโหสิกรรมไปโดยปริยาย
อืม